มันจะขืนเฉพาะน้องเมย์นี่ได้อยู่ธรรมสมมามีขอนแล้ว <c oughs> สัตวิดในการกินตับมาโอ้โคจรนาต้องเข้าแล้วล่ะตอนนี้สบายดีท่านผู้สมมือนี้น้องเมย์จะพาท่านผู้สมมาเข้าปาลาเดยท่านผู้สมเดชเข้าปลาตอนคืนเนาะในฮอปไล่ปีอเมนไปลูกเนี่ยมือนี้อเมนก็มาน้ำเนาะ เข้าปลามาเมือน,นี้จุประส่วงเฮาก็คือมาใส่เบ็ดเอากบเนาะเบาลาเศร้าน้อยอจอดดโจดรถบรรทอกเหายางเข้ามาเนาะคีเข้ามาในปลาประมาณอืมสิัก,ดดกุกลจรถบร้แล้วกลนยางเข้ามาอีกท่านผู้ชม มาเบิ้งนำกันเนาะว่าเมนูมันนี้เขามียังแด่อ่าเฮาจะมีปีงไก่เด้อหืมสิม่านป่าม่านกบบอมาเบินน้งนำกันทา้าผู้สมอเมนไปลูกไปไป,ไปอาเมนก็ยักมานำทา้าผู้สมในเพิ่นมาเมีย่ยงเออคิดว่าทัก <S <S ตอนนี้เหากระยาเข้ามาเล็กไล่น่านผู้สมแมลูกเข้ามาด้านในก็สีเห้นหัวก็จะมัดในนี่ก็มีเนาะโอ้กองน้องเมกะจะมืดมวัด้ะทนผู้สมเด้อเพราะว่าน้องเมกใส่มือถือถ่ายเนาะ ออตอนนี้เขากามาฮอดท่งหน้าแล้วเนาะ ไปเมนทำผู้ชมมึงอะมึงอเมนเพิ่นตกหนาปะก็ไล่เธอเนาะมาแม่แม่แม่มลูกอ่ะทำผู้ชมตอนนี้กะฮอดบอลจุดไม้แล้วเนาะบอลที่เขาจะได้น่งพักเสาก็จะเป็นจะมาประมาณนี้ครับผู้ชมเข้าเข้าไปในเด้อ ก oh. ําลังก่อไฟเนาะเอ้ยโอ๊ยอาจารย์เดินจอนน้ฮะตกใจเลยกระมิ้นกรสมควรเแาตกใจเลยขี้กระเดือนตัวบักง่ายเต้นแต่ปลายไม่ได้ขี้เรียนเนาะเตรียมการดังไฟปีงไก่เนาะแล้วก็ไปเอากบทำผู้ชม มันตะขืนเฉพาะหนอมีนี่ได้คยู่นผวชมนมีขอนแล้วน้องอาเมนก็งงนะอะไรวะอาเมนมาสนมาทำอะไรที่นี่อะไรวะไมนัได้กินยู่บ่ดังไฟชมได้กินนี่ท่าผู้ชมมาก็ไกานผู้สมเอ๊เริ่มมีไฟแล้ว นี่แล้วก็ได้กินแล้วตอนนี้ไฟเขาก็เริ่มติดแล้วเนะดดวาะอยู่แบบคนตายนะมือนี้ท่นผู้สมโอ้อเมนมอมแมมมเลย <laughs> บุนาะนี่ไกลของเขานะท่าผู้สม เจลเขามีเจวเนะอะเขาเห็ดเจวจะจัดมาเนะอะเออทองกันเสียบไก่ทำผู้สมเอือบมักเพดจดจัด,จดนก,กับปลาแดกซัมซินหนัวอืมพริกทางนี้เบิง้งอ้้น่ากินมากเลยมาย่างบะนี้เอามามามาอู้ห้ย่างถูกเผา ย่างตูดเวานะมันกจะถือว้เสียบเอ๊ะมันก็จะถือเสียบไเสียบตูดนี้เสียบตูดขวานะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆขาวเรียบหมดาวเดียวไหมอเสียบัชมย ทำการเีเครื่องตับกับไตลองพลิกให้ท่านผู้ชมบ้างแน่เออตอนนี้เริ่มห่อมาแล้วท่านผู้ชมเื่อคว่วมัไปอีกท่านผู้ชมพลิกใก้แน่พเดี๋ยวเีวเรีวเดีวเรีวเี้ยวเดีวเดี๋ดี้กูเี้กูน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 ี้เวด้กินหรอก ปลาแลกมันออกมันออกอ่ารสชาติมันบาลในธรรมสูตรเนอะหเค็มแห้งเนาะเพิ่นปูนี่หัวตัวนี้เด้ออ่าสำเร็จดูบียบร้อยเล้ยโคจนาต้องเข้าแล้วนะอุ้ยน้ำปลาร้าแม่ต้มสุกแม่บุญร่ำโอ้โฆษณาต้องเข้าแล้วล่ะตอนนี้หน่อยสิของน้องปูน่าคะเด็กกินนกัน ยังไม่โตยังไม่โตมาโอเคหนึ่งสองฮะเออคนเยีมแน่วมันโตขึ้นติมตอนนี้น้องคุนาจะสัตวิติในการกินตับมาโอ้ตับมคุนาสุกแล้วมันแบบจะสุกไหมเนี่ย ยัยงนะยังหมอลุกุกยังเอามาลองกหนามาซุกซุกองปูหน,นาละช่องนีมากซุกเนาะแต่บา้าตามันกิไหนอตอนนี้ได้อยู่ซิเลยามามากูนาจะคุยนะตอนเนน้เน,นมาอือได้ หอมหอมปลาแดดไปกินหมักเทศโอ้วิวคันเทปแอบให้่านผู้ชมคนนี้เขาบอก่านกินไก่เนาะตอนนี้เนาะแมนระวังหล่อไก่โบโบเสียเถียวที่เข้ามาไก่เต๋อับผานผู้ชมแมนแสบบแสดีมังดีตับเน้นเน้นหนุ่มหนุ่มุณนุ่มหนุอนุ่นุ่อนุ่นุนุ่นุหนุณน้่มหุ่น่ะหุุ่น น้องน่ากินเต็ะตับจุตับกินเนาะมาตอนนี้ปีกก็จัดไม่แล้วลืมเพิ่นเพิ่นบ่กบาวหน่องกุน่กินตับอ่ะกินตับเลยก้าวหน่องกุน่กินตับน้ำมาตับเลยเนาะเจลหน่องนาตามชุดหยอดอยู่แล้วอน้องกุน่าอืมแซมให้หน่องร่ม มืมาลูกแดดตัวนี้มาปีกเลยปีกปีกปีกักกกกนี้อ่ปีกเย,ยอครับครับน้โม้มาดโอ้สรางห,หานยอยงอ่อยเห็นยังน้ำแดงน้ำแดงน้ำกรบห่ะค่ะเมนกันเมนแม่เลี้ยงค่ะฮะ้งก้าจิ่ซื่นใจวะซื่นใจมีคนละเบื่อ <laughs> <laughs> โอ้โหสุกแล้วท่านผู้ชมโอ้ออเมนกัหอมห่วยเว้ยหอมจริงๆเลยโดยลูกเดี๋ยวก็ได้กินมานั่งแล้วมีจริงให้กินเด้อหมายด้งท่านผู้ชมโอ้สุดยอดเลยเนาะบอนคออันมันสูบบอนคออันติ๊กๆไหมเนาะอืมอืมกินทั้งสุกเลยอ่ะขว้างก่อน ีลองข้อไปตีอีกอ่ะเริ่มเลยตีอีเด็านตัวกระป๋อเจียวน้องนาลดจัดข้าครัผู้สูม แคบเนาะค่ยยิ้มมาหน่อยหนึ่คำใหญ่ๆนี่แลยดนอะกดมีอะไรนะพวงไม่ไหมเทือกอันนี้อืมอะไรอะไหม้แล้เท่าไรไหม้โตกินหอยตอนนี้เลือดเต็มหัวกับคอโตหมดแล้วโอ้แทบแห้งบ่ อ๋อเมนเด้กินตอเนี้ยหนีกินไก่ผุเนาะอืมห้ไปไปไปกำลังเสียกอบกอบยี่สิบตัวเนาะเล็นเพิ่เยอะนมไม่ไเหรอเออไมเห็นเหรอวัวมันเป็นที่แหบหอยแล้วเนาะ จะได้เดินทางกลับไปทำผู้ชมเหมือนเดิมเดินกลับยางกลับเนาะแต่เวลาโดนลวกากไกลคือเก่าท่านผู้ชมเมื่อหน้าเขามาเตยนะท่านผู้ชมเนาะพอเมื่อนี้เขามาตอนคืนเลยเพราะว่าเป้าไหม้เขือมาใส่กบท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดเอากบในนาเนาะแต่ว่านำมันแห้งเหมือบ่มีกบก็เลยว่ากินปิ้งไกแทนเมื่อนี้ โชคดีที่ว่าเขายังมีไก่ได้กินเนาะเ,เดินทางกลับได้บ้าเตรียมกลับเดอ้อบัานนี้เดอ้อคุณผู้ชมโอ้ยยางขึ้นก่จะวิดผูนะครับผู้ชมนอกผูซ่องน่วยยางมานี่เมนะพี่ลูกยดลง